เคนะครับ ก็สวัสดีครับ TechTalk Thai อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ <laughs> สำหรับแฟนๆ TechTalk Thai อย่าเพิ่งเบื่อนะครับถ้า ถ้าสำหรับ Dell Technologies นี้ก็จะเห็นผมบ่อยหน่อยนะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีอีกครั้งนะครับ ที่ได้ได้มา แชร์ข้อมูลแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Dell Technologies นะครับที่ ทำในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ นะครับ เอ็ม แอล แล้วก็แต่ว่าวันนี้ผมจะพูดในเชิงของน่าจะเป็นสถาปัตยกรรมซะส่วนใหญ่ แล้วก็ แชร์ในมุมมองของการวางระบบนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่า ก็ปัจจุบันเองเนี่ยการใช้งาน Analytics เองหรือ เอ ไอ เนี่ยก็เริ่มถูกใช้ใน Business เนอะเริ่มเป็น Production มากขึ้นแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นข้อดีอันหนึ่งซึ่งในหัวข้อที่แล้วนะครับ ในรายที่แล้วที่ผมพูดในเรื่องของการทำ streaming data นะครับ แล้วการทำ batch นะครับ ก็คือการ collect data จากขาด้านหน้ามาเพื่อให้มีความพร้อมในการที่จะเอา data พวกนี้ มาทำอะไร แล้วก็ในพูดถึง architect ในส่วนของการทำ data preparation นะซึ่งก็ไม่จบดีนะครับ ก็พูดเยอะไปหน่อยนะครับ <laughs> แต่ก็ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวข้อต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์คือว่า ตัวอย่างในในส่วนที่เราจะคุยกันก็จะมีในส่วนของตัวอย่างนะเพราะว่าในหัวข้อหลักของ theme topic ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เอ ไอ ใน Business นะครับ ก็คือตัวอย่างที่มีการใช้งานจริงแล้วนะครับ แล้วก็เป็น use case ต่างๆ เพราะว่าต้องยอมรับว่าโปรเจกต์ เอ ไอ เนี่ยก็ต้องขึ้นด้วย initiative จาก line of business ก่อนนะว่าเออเคสที่เราอยากจะเอา เอ ไอ มาใช้เนี่ย โจทย์ทางธุรกิจคืออะไรนะครับงั้นผมเริ่มเลยนะครับ อ่ะผมได้เริ่มด้วยรูปนี้ก่อน เป็นรูปเก้าอี้นะครับ ซึ่ง มันเกี่ยวข้องอะไรกับ กับหัวข้อนะครับ เก้าอี้ที่เห็นนะครับ เป็นเก้าอี้ที่ถูกสร้างในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ในงานของแฟชั่นที่มิลานนะครับ โดยบริษัทฝรั่งเศสบริษัทนึงที่ทำงานร่วมกับ Autodesk นะครับ เก้าอี้ที่เห็นนี้ถูกสร้างโดย Machine Learning นะครับ ก็คือโดยใช้ระบบ Machine Learning ในการสร้างนะครับ ไม่ได้สร้างโดยไม่ได้ออกแบบโดยมนุษย์นะครับ ซึ่งโดย process เองแล้วเนี่ย มันก็จะมี process สองแบบนะครับทำไมต้องใช้พวกนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ในการ apply โจทย์ทางธุรกิจอันหนึ่งก็คือว่าเขาใช้ image นะครับ processing นะครับ เพื่อตัดตัวเขาเรียก voxel ของตัว catalog ทั้งหมด หรือรูปทั้งหมดที่อยู่ใน internal และ external ขึ้นมานะครับของของของเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องการนะครับ ก็อยู่ในส่วนในขาบนนะครับ ก็คือทำการ encoder มานะครับ แล้วก็ทำการสร้างคล้ายๆเขาเรียกว่า pixel ในการส่วนของ ซี เอ็น เอ็น ของตัว neural network มาข้างบนนะครับเป็นตัวที่เป็น auto encoder ขณะขาล่างเนี่ยตัวใช้ speech recognition นะครับ เพื่อทำ text encoder ขึ้นมา ก็คือพูดง่ายๆ feedback ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจาก external ก็คือจากลูกค้าเองหรือจาก ดีไซเนอร์ในองค์กรเองและจับมาทำสร้างเป็นเวกเตอร์นะครับ ถ้าใครอยู่ใน field ของการทำโมเดลลิ่งนี่ก็น่าจะทราบ แล้วก็จับการทำให้ weighting ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ก็มาสร้างตัวอย่างนะครับของเฟอร์นิเจอร์ที่ได้จาก Data ใน สอง ส่วน อันนี้ก็เป็นอีก เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น use case ที่ถูกใช้ใน business นะครับ อีกอันนึงที่ผมจะแชร์คือว่าสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ น่าจะเกินเนอะ สี่ปีที่แล้วนะครับ ผมไปทำงานที่จีนนะครับ แล้ว ผมอยากจะหารองเท้า Adidas รุ่นหนึ่งเอ่อรองเท้านะครับ ยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับ ในเมืองหางโจวครับ เสร็จแล้วผมก็ตกใจมากว่าสมัยนั้น super app อย่าง WeChat เนี่ย เพื่อนที่เป็นคนจีนก็จับสแกนรูปที่ผมต้องการจากเมืองไทยจากจากจากญาติที่ต้องการที่เมืองไทยไป ผมงงมากเพราะตอนนั้นน่ะ speech recognition หมายถึงว่า image recognition หรือ image processing มันเก่งขนาดนั้นแล้วเขาก็เอารูปนี้สแกนผ่าน WeChat ใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถลิงก์ไปได้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยอยู่ใน department store ในในหางโจว โดยที่เราไม่ได้ใช้แบบ search text นะครับ ก็คือสแกนปุ๊บเปลี่ยน convert จากรูปให้กลายเป็นระบบ search แล้วก็ไปเจอนะครับ แล้วก็ไป link up กับ department store ที่มีสต็อกอยู่ในนั้นเลย แล้วก็ ทำให้เป็น end to end โดยที่ใช้แอปตัวเดิมนะในการขอแท็กซี่พาผมไปซื้อ ซึ่งผมก็เลยมองว่าตอนนี้ use case ต่างๆ หรือความสามารถในการใช้ เอ ไอ ในทางธุรกิจมันใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็โตขึ้นทุกปี use case ใหม่ๆทุกปี อันนี้ก็จะใกล้กันอีกนิดนึง น่าจะใกล้เหตุการณ์ของบ้านเราในตอนนี้นะครับ เห็นอุปกรณ์ที่อยู่บนหัวเด็กใช่ไหมครับ ในประเทศจีน นะครับ มันคืออะไรครับ เพื่อไม่น้ำมากไป มันคืออุปกรณ์ wearable device นะครับ ที่ถูกใช้ในอุตสาหกรรม education นะครับ เพื่อดูความตั้งใจเรียนประสิทธิภาพในการเรียน ของเด็กที่จีนนะครับ นะครับ ซึ่งครูเองที่เป็นผู้ฝึกสอนเนี่ยก็จะสามารถเห็น dashboard ต่างๆของเด็กนะครับ หมายความว่าความพร้อมในการเก็บ Data เองนะครับ ความสามารถในของ wearable device ที่เป็น เก็บข้อมูลเอง แล้วก็ความสามารถในส่วนของการประมวลผลและการสร้าง ยู ไอ ต่างๆเนี่ยมันถึงจุดที่ ใช้ในทางธุรกิจได้ค่อนข้างดีนะครับ หรือในประเทศไทยเองผมเคยจอยโปรเจกต์บางโปรเจกต์ในอดีตนะครับ ก็พยายามจะทำลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้เหมือนกัน เพื่อจะให้สร้าง wearable device สำหรับ ลูกค้าผู้ป่วยนะครับ เพื่อสามารถเก็บข้อมูลผู้ป่วย activity ต่างๆนะครับ การกินอยู่นะครับ การใช้ชีวิตต่างๆเพื่อสามารถทำการให้คุณหมอเองนะครับ วางแผนในการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับ ก็เป็นสาย proactive นะครับ พวกตาม wellness center ต่างๆ ที่เราอาจจะเห็นนะครับ อ่ะอันนั้นก็เป็นสองตัวอย่างที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ ที่ถูกใช้ในปัจจุบันเองนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ย เอ ไอ อยู่ตรงไหนละ มีอะไรที่รู้สึกจะเป็น advanced บ้างที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นเคสบ่อยๆนะครับ ก็ก็ต้องว่าด้วยตัวเลขก่อนนะก็คือตอนนี้ไม่ว่า ในต่างประเทศหรือในไทยเองเนี่ยก็มีการใช้ เอ ไอ ในการ deploy มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการยอมรับแล้วว่ามันโตมากขึ้นนะครับ ใน ตัวเลขตามที่เห็นนะครับ ก็ทุกองค์กรพยายามจะ transform นะครับแล้วก็ใช้ เอ ไอ ในการเป็นความเพิ่มความสามารถในการแข่งขันขององค์กรนะครับ มาดูหน้านี้ครับ รูปอาจจะเยอะหน่อยครับ อาจจะดูงงนะครับ รูปด้านซ้ายนะครับ ถ้าเห็นที่มี Dell Dell นะครับบริษัทที่ผมทำงานเนี่ย ที่เขียนอะไร ผมไปที่ลาสเวกัสปี สองพันสิบเก้าเนี่ยทาง Dell เองเนี่ยก็ทำงานร่วมกับทาง Microsoft และก็ Intel นะครับ แล้วก็บริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ชื่อ Affectiva นะครับ ซึ่งปัจจุบันโดนซื้อโดยบริษัท SmartFace ไปแล้วนะครับ สิ่งที่เขาโชว์ในงานวันนั้นนะครับ ตอนปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ผมก็ ทึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าธรรมดาเราทำแค่ face recognition เนอะว่า identify ว่าคนนั้นเป็นยังไง แต่ ซี อี โอ ที่เป็นผู้หญิงที่เขาจบ เอ็ม ไอ ที เนี่ยเขาใช้ face recognition นะครับ ในการทำเขาเรียกว่า emotional เอ ไอ นะครับ หมายความว่าเราสามารถบอกนะครับ อารมณ์ความรู้สึกนะครับของ มนุษย์นะครับ ว่าตอนนี้อะไร ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากเลยในทางทาง business นะครับ คือหมายความว่า ถ้าเราเห็นนะเราจะสามารถทำที่ให้เป็นอายุอย่าง ซี อาร์ เอ็ม นะเราจะบอกได้ความพึงพอใจนะครับ เพราะว่ามันสามารถ analyze โดย robot เลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือที่เขาไป apply ใช้กับ auto นะครับ พวกรถ รถยนต์เคลื่อนที่ได้เองนะครับ อย่างที่เห็นรูปที่เป็นผู้ชายหาวเนี่ยก็คือบริษัทนี้ก็ เอาไปติดนะครับในรถ พวก autonomous car นะครับ เพื่อดูว่าเฮ้ยตอนนี้น่าง่วงใช่ไหมภาษาภาษาวัยรุ่นน่าง่วงน่าง่วงก็จะสามารถเพิ่มความปลอดภัยจะมีอัลกอริทึมต่างๆ ในการที่จะทำ next action ต่างๆนะครับ ส่วนในอุตสาหกรรมตรงที่เป็น ที่ผมเห็นนะ ในบ้านเราก็เริ่มละในเวียดนามก็เริ่มทำแล้วก็คือเรื่องของการทำ face payment อันเนี้ย เห็นแล้ว แล้วก็ผมเข้าใจว่าด้วยความสามารถของเทคโนโลยี เอ ไอ เอ็ม แอล ปัจจุบันก็สามารถเริ่มเริ่มเป็นไปได้มากขึ้นไม่ว่าจะทำพวก authentication นะ ในการจ่ายตังต่างๆนะครับ ในการ identify ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีหลายแบงค์ไม่ว่าทั้งรอบๆบ้านเราหรือในประเทศในประเทศเองก็เริ่มทำตรงนี้มานะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยทำมาระยะหนึ่งแล้วผมเห็นหลายที่เลยก็คือพยายามเขาเรียกว่าจะเป็นเทอมที่บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ ก็คือเรียกว่า hyper personalization ก็คือการที่ สร้างอัตลักษณ์ว่าคนคนนั้นนั้นได้เป็นเขาเรียกว่าแบ่ง เป็นพรีเมียมนะครับ เป็น สามารถทำ proactive ในการทำการ ดูแลนะครับ คนดูแลตามลำดับชั้น เช่นคุณโทนี่ตอนนี้คุณเป็น วี ไอ พี มากคุณทราบแล้วตอนนี้กำลังจอดรถ ผมได้เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำเขาเรียกว่า hyper personalization แล้วก็ อีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับ มันมองในทั้ง negative และ positive ก็คือการเทอมที่เรียกว่า deep face เนอะเราเคยได้ยินนะจะมีใน TED Talk นะถ้าเราเคยได้ยินประมาณช่วงปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันสิบแปด ก็สามารถไม่ใช่แค่ระบุหน้าตาหรือ อารมณ์แล้วเราสามารถ imitate ก็คือย้าย รูปโครงสร้างของหน้าไปอยู่ในบุคคลอื่น ไม่ใช่เฉพาะ image processing นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ speech ด้วย คือพูดง่ายๆคือไปทั้งภาพทั้งเสียงเลย แล้วก็มีการ demo ให้ดูใน Text Talk ซึ่งอันนี้เป็นในเชิงของ positive นะครับ positive ก็สามารถไปใช้ในเรื่องของการทำ remote conference นะครับ ก็คือสามารถสร้างเป็นโฮโลแกรม แต่ว่าถ้าเป็น negative ก็คือจะเป็นเรื่องของเป็น deepfake นะก็คือก็สามารถโดน copy นะครับของบุคคลได้นะฮะในตรงกันข้ามเองก็พยายามจะสร้างระบบเพื่อมาจะ analyze นะครับมาฝังในเว็บเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เพื่อจะบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันเป็นหน้าหรือเป็นวิดีโอที่ถูกสร้างโดย เอ ไอ หรือเปล่านะครับ ก็จะมีทั้งสองด้านในการที่พัฒนาปัจจุบันนะครับ แล้วก็พวก smart farm ต่างๆ นี่ผมว่าแล้วก็ telemedicine น่าจะได้ยินมาเยอะแล้วนะครับนะครับผมข้ามไปเร็วๆเลยนะครับ ก็คราวนี้สำหรับในมุมมอง infra นะครับ ก็จะเป็นมองเป็นภาพในการทำโปรเจกต์นะครับ ผมพูดในส่วนที่เป็น Production ละกัน เพราะว่าธรรมดาเนี่ยเราก็สามารถ start การทำ modeling เนอะจากเล็กๆก่อนจาก พี ซี จาก Workstation ได้อยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าพอมันถูก modeling เนี่ยในเรื่องของ production หรือเป็นโปรเจกต์ที่ถูกใช้ใน business นะก็จะมองเป็นภาพรวมนะมันก็จะมี life cycle ของมัน แล้วก็จะมีเทอมของมันที่เราอาจจะต้องเข้าใจนะสำหรับทุกท่านที่อยู่ในองค์กรธุรกิจนะครับ ผมเริ่มทีละตัวนะครับครับธรรมดาโดยหลักแล้วเนี่ยเราคงไม่พูดถึง deep learning supervised unsupervised หรือ reinforcement แล้วอันนี้ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยไอแต่ละอันเนี่ยมันมันเหมาะกับ use case ยังไงนะครับอ่ะแต่ว่ามันจะมีเทอมหรือความพร้อมขององค์กรเนี่ยที่ที่เราจะต้องมีในส่วนต่างๆ ในการทำเอ่อเขาเรียกว่าโปรเจกต์นะครับ Data Science หรือโปรเจกต์ เอ ไอ Life Cycle นะครับ อันดับแรกนะครับก็เราเลือกของ modeling ก่อนนะครับเลือกว่าเฮ้ย use case ที่เรารับมาเนี่ยมันควรจะเป็นเทคโนโลยีแบบไหนนะครับ ควรจะเป็นแค่ machine learning หรือจะเป็น deep หรือจะเป็น ซี เอ็น เอ็น หรือจะเป็น convolutional neural network เลยอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นกับโมเดลที่เราใช้ ซึ่งก็จะกลับไปย้อนในสมัยที่เราเรียนนะครับ ว่าเราจะใช้โมเดลแบบไหนที่เป็น classification ก่อนไหมอ่าหรือว่าจะเป็น regress เลยนะครับ หรือโปรเจกต์ที่เราทำเนี่ยมันอยู่ในเรื่องของ general เอ ไอ นะครับหรือจะเป็น narrow เอ ไอ นะครับก็จะดูเพราะว่าเนื่องจากว่า infrastructure หรือ software library stack ที่ใช้ครับ มันก็แตกต่างเหมือนกันนะ มันก็จะมีใน detail มันก็ต่างกันนะครับเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ นั่นก็คือส่วนพิจารณาอันแรกในการสร้างในการมุมมองของการทำ Data Science หรือ เอ ไอ ในเชิงของ Life Cycle หรือในเป็นโปรเจกต์นะครับ ต่อมาก็เรื่อง math เรื่องเลขนะครับ <laughs> mathematics อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับว่าใช้เป็นแค่สถิติ หรือจะต้องมีการสร้าง modeling นะครับนะครับขึ้นมานะครับ อย่างเช่นยกอย่างสมมติถ้าเราต้องสร้างจากศูนย์เลย เช่นเราไม่ได้ใช้ library ของ face recognition มันก็จะค่อนข้างจะยากเนอะเพราะเราต้องไปเอาพวก mathematics มาทำเป็น contour นะครับของหน้าของลูกค้าเงี้ยมันก็งานมันก็จะใหญ่โตนะ ต่อมาส่วนที่ สาม ก็คือ อันนี้ส่วนนี้เราจะถนัดสุดเลยพอเวลาเราตั้งโปรเจกต์ AI สมมติว่าเราไม่ได้มอง end to end เราเริ่มจาก data visualization ก่อนนะครับ ก็จะที่บอกเราก็ทำ data prep ในสิ่งที่ผมเคยกล่าวไปคราวที่แล้วเนะหลังจากที่เราได้ modeling เนี่ย เราก็จะมาดูเรื่องของ visualization เรื่องของ U I dashboard ที่เราเห็นนะซึ่งที่เห็นก็จะมี tool ต่างๆ ที่คุ้นเคยนะครับ Tableau Power B I เนี่ยผมว่าก็ฮิตๆในบ้านเรานะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Open Source ก็เป็นพวก Seaborn หรือว่าพวกที่เป็น Google Plot เนี่ยก็จะเป็นนี้ ซึ่งภาษาที่ใช้ในการสร้าง U I ของ Data Visualization ต่างกัน ถ้าเป็น Google Plot นี่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น R เนอะแต่ถ้าเป็นพวก Seaborn นี่ก็เป็นพวก Python นะครับมันก็ขึ้นกับ โปรแกรมเมอร์นะครับทีมงานที่ในองค์กรของแต่ละท่านที่มีความพร้อมตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะคราวนี้ก็อ่ะมาก็ในส่วนที่ สี่ ก็คืออย่างที่ผมพูดกล่าวไปแล้วก็คือเรื่องส่วนของ programming language นะครับก็คือ Python R Java นี่ก็ทั่วๆไปนะครับต่อมาก็เรื่องของ Data Analytics นะครับก็จะมีส่วนทับซ้อนคือว่าเราก็จะทำเรื่องของ E D A ไหมทำ Front End หรือทำ Data Wrangling หรือ Data Quality ไหมนะครับก็ส่วนที่เป็น Data ส่วนหน้านะครับก่อนที่จะมาถึง ตัว process ทำ modeling นะครับ คราวนี้ส่วนที่สำคัญนะครับอีกส่วนหนึ่งนะอันนี้จะอันนี้จะไกลออกมาจาก Infra หน่อยนึงในส่วนของ library ของ M L ที่ใช้หรือ Deep D L ที่ใช้นะครับ ฮิตฮิตเลยนะครับกับ commercial นะครับก็คือ TensorFlow นะก็อันนี้ก็ทุกคนทราบอยู่แล้ว TensorFlow ก็คือเกิดมาจาก Google นะเพียงแต่ว่าเราก็หลังๆก็จะมีเขียนผ่านตัว Keras นะครับคือให้เขียน core library ของ TensorFlow ให้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นคู่แข่งเลยหลังๆฮิตมากเลยในส่วนของโดยเฉพาะในส่วนของการพัฒนาเบื้องต้นหรือส่วนของการศึกษานะครับ แต่ผมเห็นบางที่นะครับ retail ในบ้านเราเนี่ยก็เริ่มใช้ตัวนี้นะและนะครับ ก็คือ PyTorch นะครับ PyTorch ก็อันนี้ก็จะมาใส่ Facebook นะครับตัวนี้ที่อยู่ในส่วนของ I D E นะครับ Computer Learning by Library นะครับ แล้วก็ Jupyter นะครับ แล้วก็ในส่วนที่มาอิงกับ Infra นิดนึงก็คือในส่วนของตัว Web Scraping นะครับ ก็คือในการเก็บ Data ในการตัด Data ที่มาในส่วนของ เว็บด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น terminology ในส่วนของ Data Science หรือ เอ็ม แอล Project ที่ที่เราอาจจะต้อง คุ้นเคยนะครับว่าเออ มันคืออะไรในแต่ละส่วนนะครับ อ่ะคราวนี้พอมองให้มัน ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ มองให้เป็นเป็นส่วนใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงก็คือว่าส่วนใหญ่อะครับใน เอ ไอ ใน Business ก็คือต้องเริ่มมาจากทาง Marketing นะหรือโจทย์ทางธุรกิจก่อนนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น flow chart ง่ายๆนะครับว่าส่วนใหญ่ในองค์กรเนี่ยเขาทำจะมี flow ประมาณไหนนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูว่า identify business case เพื่อจะไปลิงก์กับหน้าเมื่อกี้นะครับ ว่าเราเฮ้ยเราควรจะมี อะไรบ้างนะครับ เราจะควรจะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คความพร้อมนะครับ ถ้าบางองค์กรใหญ่เนี่ยเขาก็จะแยกหน่วยงานของ Data End กับ Data Analytics ไปเลย ซึ่ง ในหลายองค์กรบางทีก็รวมกันนะครับ Data Eng กับ Data Analytics อาจจะเป็นทีมเดียวกันแต่ถ้าองค์กรที่เป็นเรื่องเป็นราวหรือว่ามีมี ความพร้อมเนี่ยบางทีเขาก็จะจะแยก Data Eng กับ Data Analytics เลยว่า Data Eng เนี่ยเขาก็จะมีส่วนในส่วนมาเกี่ยวข้องกับทางเทคโนโลยีนะครับหมายความว่าใน Infra เองหรือซีรีส์ของ ไอ ที มาก มากหน่อยนะครับ ส่วน Data Analytics ก็จะมีในส่วนของการทำ Math หรือโมเดลมากหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือความต่างนะครับ เสร็จแล้วก็จะ identify นะครับว่า stack ที่เราต้องการหรือทำ building block ที่เราต้องการเนี่ยควรอย่างไรไม่ว่าส่วนของซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์เองนะครับ หรือจะใช้บนคลาวด์เองนะครับก็จะ มา identify กันนะครับ แล้วก็เริ่ม leverage แล้วว่าเฮ้ย หลังจากที่ค่อนข้าง นิ่งแล้ว องค์กรของเราเนี่ย ควรจะใช้ Infra นะครับแบบไหนนะครับ แล้วก็ ควรจะเป็น cloud ไหมเป็นไฮบริดไหมเป็น on-prem ก็พอแล้ว หรือจริงๆ โดยโปรเจกต์นี้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้อาจจะ start ด้วย on-prem เล็กๆ อะไรเงี้ยก็คือขึ้นกับไซส์ของโปรเจกต์ซึ่งมันจะอ้างอิงถึงหน้าที่แล้วด้วยนะครับ ว่า sizable มันเป็นยังไงอ่ะ คราวนี้ก็ในส่วนของที่ผมจะเจาะลึกคือว่า หลังจากที่เราเข้า process เมื่อกี้แล้ว เราเราทราบแล้วว่าโปรเจกต์ ที่เราต้องทำเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เราก็มาพูดในส่วนของ เอ ไอ Infra นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีทางเลือกให้กับลูกค้าค่อนข้างเยอะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมทำขึ้นมาว่า จริงๆทางเลือกมันมี สาม อย่างเนอะตอนในปัจจุบันเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเราเป็นองค์กรที่มี Data Center เป็นของตัวเองเลย เราพร้อมเรามีหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น Data Organization Line of Business ที่พร้อม หรือหน่วยงาน Infra ที่พร้อมนะครับในส่วน Coding ต่างๆ พร้อมเนี่ย ส่วนใหญ่องค์กรที่ผมเจอส่วนใหญ่ที่มีความพร้อมขนาดนี้ก็มักจะพยายาม เซตให้เป็นแบบ on-prem ซะส่วนใหญ่ เพราะเขามองว่ามันเป็นเรื่องของ intellectual property นะก็คือความเป็น เป็นสมบัติทาง ทาง ของของบริษัทนั้นนะครับความสามารถในการแข่งขันเขาก็พยายามจะอยู่ใน on-prem นะครับแต่ แต่บางครั้งในความ flexible หรือความที่โปรเจกต์มันจะต้อง start นะครับเรื่องของ time to market เองเราก็สามารถทำพวกนี้อยู่ใน public cloud ได้ หรือบางองค์กรบางทีก็อาจจะ ไป dev หรือไปสร้างโมเดลบนนั้น แล้วก็ penetrate ลงมาที่ on prem ก็ได้ หรือบางที่ก็ทำงาน parallel เลยเป็น hybrid ก็มีนะครับ ผมไปเร็วๆอีกทีนะครับ คือว่าโดยส่วนใหญ่เองอะ เอ ไอ ก็จะต้องฉลาดไม่ฉลาดก็จะต้องมี Data นะ อย่างรูปต้นๆที่ผมพูดถึงนะ ส่วนใหญ่ Data ก็ Image ก็เราก็จะมี Data ฟรีอยู่ในพวก Image Net นะครับ แต่ถ้าเป็นในองค์กรเนี่ยเราจะมาจากหลายซอสเลย เพราะมันก็จะในส่วนไม่ว่าจะเป็น Database Data Warehouse Bit ระบบ Billing เองนะครับ Social Media ทำ Sentiment เองนะครับ Location นะครับ Network Equipment ต่างๆ เว็บเองที่เราพูดเมื่อกี้มันจะถูกทำมาแล้วก็ refer ไปถึงเขาเรียกที่ผมพูดนะเขาจะเข้า process ที่เขาเรียกว่า data preparation data cleansing เพื่อจะทำดู quality ของ data นะครับ data integration ก็อยู่ในส่วนตรงนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะบน cloud หรือจะบน on prem เนี่ย เหมือนกันนะครับ เหมือนกันก็จะมีลักษณะนี้ แต่ว่าบน cloud อาจจะพิเศษหน่อยสำหรับโปรเจกต์ที่เร็ว เพราะว่าบางครั้ง process พวกนี้ มันเรียก service ใช้ได้เลย โดยไม่ต้องคุณไม่ต้องมาสร้าง compute service บน cloud หรือ storage บน cloud คุณเลือกใช้ได้เลย มีพร้อมแล้วนะครับ ถึงกระทั่ง M เอ็ม แอล Ops process บนนั้นก็ มันก็มีพร้อมแล้วนะครับ อันนั้นคือส่วนที่ต่างแต่ข้างบนเนี่ยบางครั้งส่วนใหญ่ก็ต้องสร้างเองนะครับ เสร็จแล้วถ้าเป็นแบบ on prem เนี่ยเขาพยายามจะ control ภาพรวมในส่วน infra ด้วยว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นส่วนที่มีความสำคัญมันส่วนที่ลงทุนเยอะเนอะก็จะมีพวก hot data นะครับก็เลือกว่า data นั้นเป็นแบบ batch นะครับเป็นแบบ streaming แล้วก็เลือก architecture ต้องต้องที่ต้องการไม่ว่าจะเป็น Lambda เองหรือ Kappa เองนะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาในส่วนของ จัดนะครับระเบียบนะว่าว่าอันนี้ hot นะ อันนี้ warm นะ ส่วนใหญ่ hot เนี่ยก็คือมันเป็นอะไรที่ต้อง interact กับ เอ็ม แอล process หรือ application process เลยเช่น promotion triggering based on local local information นะครับก็ต้องยิง ad ตอนนั้นเลยจะต้องได้ตอนนั้นเลยนะครับ หรือการปิดการขายในตัว e-commerce ที่เราใช้กันอยู่นะมาปุ๊บ recommend ตอนนั้นเลย พวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมี data ที่ prep เรียบร้อยแล้วอยู่ใน hot นะครับ Warm นี่ก็คือเป็นส่วนที่เป็นส่วนใหญ่ก็เป็น batch นะครับ ก็คือในส่วนของเพิ่มความมันสมองหรือการจะเก็บใน long term นะครับ แล้วก็ support นะครับ ในส่วนของ Dell Technologies เองเนี่ย ก็ support หมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ Infra นั้น Infra ของ Dell กับที่เป็น Hadoop นะครับ หรือเป็น Cloudera เอง หรือจะเป็นแบบ Product เราที่ support ในการทำ Data Management นะครับ ก็คือเรา Product เราก็จะเป็น Power Scale นะครับ หลังจากนั้นเสร็จ process พร้อมปุ๊บก็จะโยนไปที่ระบบ เอ่อ process ที่เป็น analytics แล้วก็ visualization นะครับ แล้วก็เป็น M เอ ไอ เอ็ม แอล process ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ขณะที่ด้านล่าง cloud เองก็จะมีมีพร้อมใช้เลยนะครับ หรือบางที่ หลาย ๆ cloud ก็จะมี training ให้พร้อม start ใช้บนนั้นเลยนะครับ ตามโลโก้ด้านล่างนะครับ basic question เวลาเราจะโฟกัสในการทำดีลนะครับ นอกจากเรื่องของคำถามที่เกี่ยวกับ Data แล้วเนี่ย เราก็จะมีคำถามในส่วนของ Infra ส่วนใหญ่ Infra จะถามว่าถูกใช้ use case อะไรนะครับ use case ที่คุณใช้เป็น deep นะครับ หรือจะเป็น neural นะครับ ซึ่งจำนวนเซิร์ฟเวอร์กับจำนวน storage ที่จะใช้ก็ ไม่เท่ากันนะครับนั่นสิ่งที่เราถาม คุณมีระบบที่แบ่งแยกเป็นแบบ archive data ไหม งานคุณเป็นแบบกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่เรา data governance เป็นยังไงในส่วนของ end to end นะครับ งานคุณเป็นงาน parallel ส่วนใหญ่หรือเปล่า เพราะว่ามันก็จะมีส่วนของ จี พี ยู ที่เลือกใช้หรือหลังๆเนี่ยก็จะมี ที พี ยู ด้วยนะ นะครับ อันนี้คำถามนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ถูกใช้ไม่ว่าในส่วนของ on prem หรือ cloud เหมือนกันว่า คุณใช้ ซี พี ยู base เป็นหลัก จี พี ยู base เป็นหลัก หรือ ที พี ยู base เป็นหลักนะครับ มี bottleneck นะระหว่าง Linux cache กับตัวที่เป็น network cache อย่างเงี้ย เพื่อจะดีไซน์ระบบ Infra ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ Challenge เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ก็จะมี Challenge ในส่วนของซอฟต์แวร์เอง Architect แล้วก็ Hardware นะครับนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วก็คือซอฟต์แวร์ก็ขึ้นกับ โมเดลที่เราใช้นะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนอัลกอริทึมก็ต่างกันนะครับ Architect ก็อย่างที่บอกบอกว่าถ้าเป็นงาน parallel ซะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ซี พี ยู นะครับ มันจะช่วยลด cost ของ Data Center ไปได้นะครับ แล้วก็ช่วยให้ประสิทธิภาพในการคำนวณมันเร็วขึ้นนะครับ ครับ โอเค ในส่วนของเทคโนโลยีเองเนี่ยในส่วนของมุมมองของ Infrastructure สำหรับ Machine Learning หรือ เอ ไอ เองเนี่ยเรา มีในส่วนของทั้ง On-Prem และก็ Hybrid Cloud นะครับ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่าสำหรับลูกค้าที่มี use case ที่ค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า ready solution for เอ ไอ data analytics นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ลามถึง เอช พี ซี ด้วยนะ ก็คือสรุปก็คือมันเป็นฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็รวมมารวมกันมาพร้อมใช้นะครับรวมทั้งแพ็กเกจ นะครับเกี่ยวกับ เอ ไอ เอ็ม แอล ที่คุณใช้นะครับ ด้วยนะครับ ในขณะที่ถ้าโปรเจกต์นั้นลูกค้าไม่ได้ถูกทำ design infra ขึ้นมาเอง เราก็จะมีหน่วยงานทีม consulting นะครับ ก็จะเข้าไปคุยตั้งแต่แรกนะครับ ว่าเฮ้ยคุณควรจะมีอะไรบ้างหลังจากนั้นก็ทำ ready solution นะสำหรับ เอ ไอ ขึ้นมานะครับ ประโยชน์ก็คือมันก็จะช่วย ให้โปรเจกต์นี้มัน นะครับ เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้น แล้วก็ความเข้ากันของระบบนะครับ มันก็จะค่อนข้าง ปัญหาน้อยกว่าที่เราจะทำแบบ ดี ไอ วาย เองขึ้นมานะครับ เมื่อกี้เรามาถึงเคสของ Package Library ที่เราใช้ก่อนนะครับ มันจะเกี่ยวกับ use case ยังไง ก็เกี่ยวก็คือว่า ถ้าเป็นอย่างที่มีการ relate อย่างเช่น face payment นะครับ หรือก็ image หรือ analytics มากขึ้นนะครับ library หรือโมเดลที่ใช้ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเป็น ดี แอล ละ แต่ถ้าเป็นงานเรื่องของการทำ หาคำตอบนะครับ หรือ การความเหมือนความต่างเนี่ย มันก็จะไม่ได้ยะไม่ได้ลามไปถึง เอ็ม แอล ก็จะอาจจะจบที่ Hadoop หรือ Analytics เนี่ย มันก็จะพอไปได้ในโปรเจกต์นะครับ เพราะงั้นในส่วนเทคโนโลยี stack ที่เลือกใช้เนี่ยก็จะเริ่มไม่เหมือนกันละอย่างเช่น หน้านี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าถ้าเป็น เอ็ม แอล เองเนี่ย stack ที่ใช้ก็จะมี อะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็น deep learning หรือเทอมที่เราได้ยินบ่อยๆว่าเฮ้ยเราใช้ TensorFlow ในดีลนี้จำเป็นไหมนะครับก็มาดูเคสของเราเนี่ยเป็น ดี แอล หรือเปล่านะครับ หรือหน่วยงานก็นี้เป็น PyTorch อ่าก็คือจะ ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ดูว่าตรงนี้เราก็จะใช้ยังไงนะครับ ส่วนถ้าเป็นพวก Caffe นี่ก็คือสามารถ start ดี แอล บนบน Public Cloud ได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็เห็นชัดขึ้นมาอีกนะรูปนี้ผมว่าน่าจะเห็นชัด สมมติ scope ของงานของเราเนี่ย เป็น ดี แอล ขึ้นมาสังเกตไหมครับว่าปริมาณการใช้ ซี พี ยู หรือ จี พี ยู เองอะ มากมายนะครับ อาจจะถึงหลักหลักหลายหลายร้อย ซี พี ยู หรือ จี พี ยู ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ storage ก็จะหลักก็จะไม่ใช่เทราไบต์แล้ว ก็น่าจะหลายร้อยเทราไบต์ขึ้นไปเป็นเพตาไบต์นะครับ ถ้าถ้าถ้ามองสเกลในบ้านเรานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนนะครับส่วนสำคัญในการพิจารณา infrastructure สำหรับ เอ ไอ สำหรับ business เนอะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เปรียบเทียบว่าเฮ้ย ถ้าสมมุติเรามองถึงว่าเราเป็น ดี แอล แล้วขึ้นมา หรือจะเป็นถึง ซี เอ็น เอ็น ขึ้นมานะครับ ก็คือ neural network นะครับ คราวนี้เนี่ย การใช้ จี พี ยู ก็เริ่มมีเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วอย่างอย่างเราเปรียบเทียบให้ดูในกราฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าของ Res ห้าสิบ หรือ V portfolio เมื่อกี้ของ Dell Technology ครับกับส่วนของเปรียบเทียบกับ Reduced Cache ในการรัน ซี เอ็น เอ็น เนี่ยแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เพราะงั้นก็หมายความว่าเราก็มี choice มากให้เลือกมากขึ้นนะครับในส่วนของการใช้ infrastructure นะครับ ซึ่งประโยชน์ในการใช้ storage ที่เป็น power scale สำหรับงานที่เป็น เอ ไอ เอ็ม แอล ในในภาพรวมทั้งหมดที่เป็น เอ็ม แอล Life Cycle เนี่ยประโยชน์คืออันดับแรกคือสามารถทำ data consolidation นะครับไม่ว่า data หลาย ๆ type ได้นะครับก็จะง่ายในการทำในการวาง infrastructure นะครับขณะที่ performance ภาพรวมนะครับก็จะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามีโมเดลให้เลือกหลายโมเดล ซึ่งตอบรับ input ที่เราต้องการสำหรับงาน เอ ไอ กับ เอ็ม แอล แล้วก็สามารถ scale นะครับได้ง่ายนะครับก็ตั้งแต่หลักหลายร้อยเทราไบต์จนหลาย ๆ เพตาไบต์นะครับแล้วก็ภาพรวม end to end ก็จะเป็น ก็จะง่ายสำหรับการทำ data management นะครับ ก็ ผมว่าก็น่าจะได้ข้อมูลกันไปเพียงระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า สำหรับวันนี้นะครับสำหรับในการวาง เอ่อ เอ็ม แอล เอ ไอ เอ็ม แอล สำหรับ Infrastructure นะครับ ในส่วนของ End to End จาก Dell Technology นะครับ ส่วนถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ หรือ สามารถทำแบบสอบถามนะครับ จะสามารถสแกน คิว อาร์ code ที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เราทางเราจะมีของที่ระลึกส่งไปให้นะครับ ตามที่อยู่ที่แจ้งนะครับ ไม่แน่ใจมีคำถามไหมครับ